ต่อกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ นี่ ชูแวบ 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 มีของมาส่ง อี พี สอง สุดแสนดีใจ สุดแสนตื่นเต้นและปาดเหงื่อไปในกันในเวลาเดียวกันนะคะ โอ้ อันนี้เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก ค่ำคืนนี้เรามาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือไม่นะคะ เอฟ ซี วันนี้อากาศร้อนมาก พอช่วงค่ำนี่คือฝนตก
โอ้ จากร้านไหนเนาะนี่ โอ้ พันในเหมือนจอบอยู่บ่ครับ มาส่งอยู่นี่พันในเหมือนอยู่บ่ เอ้ยว่าไปอีกคุณละ คุณเจ้าที่ได้ตังมาบ่ตังบริษัทอยู่พี่หลายจะมารุ่นยังไง
พี่ชัยมาไอถามเป็นความรู้นะคะ ไม้ฝาเนี่ยมันจะได้ใช้เยอะไหมคะกล่องกล่องหนึ่งมันมีกี่อันนะ
หกครับ
หก แพงไหมอะกล่องหนึ่ง
มันแพงไหมมันไม่แพง
ประมาณ
เชื้อราไม่แพง ผมจำไม่ได้ว่าชิดของพี่รอมซื้อมาเท่าไหร่วันนั้นน่ะจำไม่ได้ต้อง
พี่เล่ามันบอกว่าให้ไปถามพี่ชายเพิ่นจำว่าได้เพิ่นว่า
จำไม่ได้บินอยู่กับพี่รอม
อืม
บิน
โอเคมีหก
เอาสี่เมตรไหม สี่เมตรสอดเขาเลยนะ
โอ้โหนี่เตรียมขึ้นโครง
ชึบชึบ
สรุปบ้านนี้เขามาตั้งไว้เฉยเขาไม่มาอยู่
อืม อุ้ยประตูใหญ่มาก
นั่นเป็นกระจก
ถึงกับร้องเพิ่นบอกว่าเป็นกระจกใช่
เป็นกระจก
แล้วเพิ่นจะมาทำให้อีกวันไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้
เนาะ บ้านพี่เสือนะทุกคนสีว้าวมาก
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอ
ยังนะนี่ยังเหลือติดกระจกนี่แหละ
โอ้
ล่าสุดนะคะนี่ ที่เหลือก็เป็นของ พี่ชิดนะคะ เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี พี่ชิดเบิ่งให้ด้วยเด้ออันนี้เพื่อนจะเอาไปทำร้านนะคะ ไว้ด้านหน้าช็อปช็อปกาแฟด้านหน้านะคะ ด้านบนเลย ของพี่ชิดนะคะ อืม ก็เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ฝากชมคลิปชมโฆษณานะคะกำลังใจให้กับน้องแอดทั้งสองด้วยนะคะ เอฟ ซี จะได้มีเงินสร้างบ้านนะคะ ให้เสร็จเร็วๆภายในเดือน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เสร็จเร็ว ในเดือนมีนาคมเนาะจะได้ เป็นของขวัญวันเกิดให้กับแอดชายของเรานะคะ เอฟ ซี ก็จะพยายาม ทำคลิปก็ฝากชมคลิปให้ด้วยละกันนะคะ จะทำคลิปน้อยก็ชมย้อนหลังให้ได้นะคะ ทับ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 ให้ได้เนาะ แล้วก็ฝาก ที พี Skin ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ที่ไลน์ แอท ที พี Skin Official เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็น อี พี ภาคต่อเนาะที่ร้านสิริธรรมนะคะ เอาของมาส่งให้กับบ้านอดิศรแฟมิลี่นะคะ เรียกได้ว่าตื่นเต้นมาก แต่ก็ปาดเหงื่อไป ทีเดียวกันนะคะ ก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย